สวัสดีครับพวกผม A Square Root ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Square Root สาขาสำโรงนะครับ วันนี้มี650 NK นะครับ มาติดตั้งไฟมินิ 50 วัตต์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูนะ นี่ 50 วัตต์นะครับ มีขาวเหลืองในตัวนะครับเดี๋ยวเรา มาดูที่สวิตช์กันดีกว่า สวิตช์นะครับ มีซ้ายขวานะครับ อันนี้ เปิดไฟนะครับ โอ้โห เข้มมากๆนะครับ แล้วก็ถ้ากดสวิตช์อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ขาวเหลืองเลยนะครับ แต่ถ้า เราจะกดแค่ข้างเดียวก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นขาวเหลืองซ้อนเลยนะครับ อันนี้รถมันเอียงอยู่เนาะ มันก็อาจจะแบบไม่ตรง นี่ แบบนี้เลยนะครับสำหรับใครสนใจอยากจะติดตั้งไฟนะครับ ติดตั้งกล้องนะครับ หรือว่าเป็น พวกเกี่ยวกับ มูลนิธินะครับ ที่ติดไฟกระพริบนะครับ หรือว่าฮอนวอหรือว่าเป็นวิทยุลำโพงบลูทูธนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็โทรเข้ามาจองคิวผมได้เบอร์ 0856630167 นะครับสำหรับใครติดตั้งกล่องติดตั้งปี๊บนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามเบื้องต้นแล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับ หรือจัดกรอบทะเบียนก็เช่นกันครับ สวัสดีครับ